แปลงร่างแล้วพี่ปูอ่ะ มีคิวอะไรขึ้นมาฮะ วันนี้มีคิวอะไรนอกเหนือจากที่ผมร้องเพลง
ต่อกันสองงานอะ
ครับผม
คือมีคิวก็คือเดี๋ยวจะมีคลิปจากคุณพ่อคุณแม่อันนี้เขาคงไม่มีใครบอกนะ
ฮะ
เออแต่ว่าจะไม่มีอะไรเลย
แล้วเรามาหายไปไหนแล้วเมื่อกี้
ป๊อปให้พี่เจี๊ยบไปละ คือตอนนี้น้ำในหูพี่ยังไม่เท่ากันอยู่เลยอะ คือเมื่อกี้หมุนไปหลายรอบสังเกตนะคะโอ้
อ๋อ
รับสิ
ฮะ
หนึ่งสองสาม รักรักกันจริงเนาะ
รัก
เออรักกันจริง
รักมาก อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมีคลิปนะคะจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ คนที่ตุ้ยคิดว่า ตุ้ยชอบเขาที่สุดอะ
มาอีกแล้ว
จริง
แองเจลิน่าโจลี่เหรอพี่
พี่นี่ไง
อือหือ
พี่แหละแองเจลิน่าโจลี่เป็นแม่เขา
โอเค
นะคะแต่คนที่ตุ้ยชอบที่สุดพี่ก็ไปด้นดันไปนอกใจหนูมานิดนึง
ดันด้น มาด้นดันเลย
ก็ต้องไปด้นก่อนถึงจะดันได้ไง ใช่ป่ะอย่างพี่ให้พี่ไปด้นดันดันด้นทำไม่ได้หรอกพี่ต้องด้นก่อนถึงจะดันถึงจะดี
อ่ะ เออเอาเข้าไป
โอเคคลิปพร้อมไหมคะหลังจากนั้นนะคะตุ้ยก็ไป
นะ
แม่ไปไหนอะ
นั่งไงนั่งนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอตุ้ยก็ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่
ฮะ ได้
แล้วก็จะมีแฟน
ลงไปข้างล่างใช่ไหม
เอาแม่มาวันนี้ไหมล่ะ
อืม ได้ได้ได้ดีกว่าดีกว่าฮะ
เด็กๆยกแม่มา
ยังไม่ใช่โต๊ะ
เหรอ
คน อืม
ขอโทษค่ะขอโทษเด็ก
ฮะ อ่ะเดี๋ยวมีอะไรก่อนนะ
มีคลิป
คลิป
ได้ดูคลิปแล้วก็เดี๋ยวไปไหว้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะมีแฟนคลับอีกสี่ภาคกับอีกสี่ทวีป
โอ้โห โอ้สิทวีปด้วยเหรอ
Yes ma'am.
โอ้
Yes.
เอ้ยนี่
Yes sir.
นี่อามีแฟนคลับเป็นฝรั่งด้วย
Yeah, you be fan club and fly.
เป็นแบบ คนต่างประเทศ
Yeah.
โอ้
Yeah.
business
มันต้อง oh very surprise.
โอ้ very surprise
Yeah. คลิปพร้อมหรือยังพี่ปูพูดไม่ออกแล้วขาสั่น
<laughs> อ่ะ
พร้อมพร้อมไหมคะ ไฟมันแรงมองไม่เห็นเอาไฟออก
อ่ะ
พร้อมโอเคเชิญค่ะเชิญชมคลิปนะคะ
ที่ผมขอพี่ติ๊ก ก็สวัสดีครับพี่ตุ้ยครับผม ติ๊กครับ ฝากเนื้อฝากตัวพี่ตุ้ยด้วยฮะก็ได้ข่าวว่าวันที่เจ็ดพฤษภานี้นะครับเป็นวันเกิดพี่ตุ้ยนะครับครบยี่สิบห้าปี รุ่นเดียวกันเลย ก็ขอให้พี่ตุ้ยนะครับมีความสุขมากๆครับแล้วก็ก็มีโอกาสติดตามผลงานพี่ตุ้ยมาตลอดนะครับเราก็เห็นเส้นทางต่างๆที่ตุ้ยนะครับดำเนินมาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยลงตัวแล้วก็สวยงามมากก็ขอให้ทำดีแบบนี้นะครับต่อไปนะครับ แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานขึ้นเรื่อยๆมีความสุขมากๆครับแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นขวัญใจ น้องๆเยาวชน สาวๆทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ต่อไปนะครับ แล้วก็ขอให้มีแฟนคลับเยอะๆนะครับ มีแต่คนรักเยอะๆนะครับ Happy Birthday ครับพี่ตุ้ยครับผม สวัสดีครับตุ้ย ตุ้ยครับอย่าลืมดู Together ด้วยครับ ครับ